สวัสดีทุกคนด้วยนะคะขอต้อนรับสู่ช่อง The MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มของรางดาวนะคะ ซึ่งกล่องสุ่มรางดาวอันนี้มันจะ มีแค่ไครัสนะทุกคนบอกเลยว่ามีแค่ไครัสคือ เราจะมาเอาไครัสกันทุกคนเราจะมาเปิดกล่องสุ่มรางดาวเพื่อเอาไครัสที่มีหัวรถไฟกันนะคะ ส่วนเหตุผลน่ะเหรอ นี่ไงทุกคน นี่คือเหตุผล เรื่องของเรื่องคือพี่สาวเราอะเห็นว่าตั้นเหิงเขานั่งอยู่คนเดียวเหงาๆที่ อยากจะบอกว่าฉันก็มีมนุษย์ถังขยะให้เขาไปแล้วอะแต่บังเอิญ พี่บอกว่ามันไม่ได้มันต้องคู่กับไครัสน่ะก็เลยโอเค พี่เขาซื้อ พี่สาวเราก็เลยใจดีแบบว่าซื้อไครัสมาให้ตั้นเหิงค่ะทุกคน ใช่ พี่สาวเราซื้อไครัสมาให้ตั้นเหิง ถูกต้อง แล้วใช่ คนนี้ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสนใจนะคะ ก็เขาก็แค่แบบจะพูดกี่ดีอะพาเขาออกกล้องเลยเหอะเดี๋ยวถ้าเขาไม่ออกกล้องเดี๋ยวเขาจะโกรธเอาเนาะ โอเค เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาแล้วกันนะทุกคน งั้นเรามาเปิดกล่องกันเลยเนาะไป มา ไม่ได้คิดอะไรมากทุกคน คืออันนี้มันมีแต่ไครัสอะเรื่องของเรื่อง ถามพี่แล้วทำไมไม่เอาแบบที่ว่ามันมีให้ลุ้นเป็นสเตล่าบ้างอะไรบ้างสิ่งที่พี่บอกก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน พี่บอกสเตล่าหมด <laughs> โอ้ สองซองเลยเหรอ ฉันนึกว่าจะมีแค่ซองเดียวซะอีก แล้วใส่รวมกัน ใช่ทุกคน กล่องนางดาวครับ เปิดเลยแล้วกันเนาะ อ๋อใช่ทุกคนลืมบอกไปเนี่ย คือตอนแรกเราซื้อมาแค่อันเดียวกันใช่ไหมแล้วมันมีตั้งหลายตัว ทีเนี้ยเราบอกกับพี่สาวแบบ100%ใช่ไหมทุกคนว่าได้ตั้นเหิงแน่นอนอุ้ยขอโทษกล้องสั่น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงคะทุกคนตั้นเหิงมาจริงๆเนี่ย คือบอกพี่สาวแล้วอ่ะพี่สุ่มมาเจอเดียวด้วยนะ เป็นตัวสุ่มด้วยนะทุกคนแล้วบอกพี่ชัดเจนมากเลยว่าเราได้ตั้นเหิงกันแน่นอน100%เพราะว่าบ้านนี้มีดวงกับตั้นเหิงยังไงล่ะเห็นไหมดวงกับตั้นเหิง เจ้ายนจันทราค่ะ ทุกคน แล้วพอมีเจ้ายนจันทราเขาก็เลยแบบเอาไครัสมาด้วยแล้วกันนะไครัสจะได้ไม่ ตั้นเหิงจะได้ไม่เหงา เพราะว่ากล่องเรานี่คือแบบมีแต่พูดไงดีอะ มีแต่ไอเดน มีแต่ไอเดนนะทุกคน มาไครัส มาแล้วหนึ่งคนว่าแต่ละอีกกล่องนึงเป็นอะไรอะตอนแรกฉันนึกว่ามันจะแบบแยกรถไฟแล้วก็ อ๋ออันนี้เป็นไครัสแบบมีรถไฟ ไครัสมีขบวนรถไฟหนึ่ง แต่พี่บอกว่าพี่เขาจะเอาไอ้ตัวไม่ใช่เหรอ อยากได้หัวรถจักรไม่ใช่เหรอ อ่ะไครัสมาแล้วหนึ่งคน อ่ะ มาห้อยตามตั้นเหิงเอาตั้นเหิงมาห้อยหน่อยเอ๊ะ ไว้ข้างหน้าแล้วกัน นี่เรียบร้อยทุกคน เขามาคู่กันแล้วแล้วมันเหลืออีกกล่องหนึ่ง แล้วมันเหลืออีกกล่องหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นหัวรถจักรแล้วปะ จำได้ว่าพี่บอกว่าอันนี้พี่เขาลงทุนซื้อแบบ ล็อกมาเลยนะล็อกมาจริงๆอะทุกคนว่าเขาจะเอาไครัส100%แต่ ฉันไม่คิดนะว่าทำไมมันจะมีไครัสสองคน เรียกว่าไหมใครละสองคนก็ไม่เสียหายหลายแสนหรอกใช่ไหม เอาไปนว่าอย่างน้อยเราก็ได้แล้วกันนะใครละสอง ใช่ไหมมันเป็นยังไงแปลกๆอะเราควรจะเอาต้นเหิงมาอีกคนนึงไหมทุกคน sorry ของมันตกเหมือนเดิมไหม มาใครรัดใครรัดเอ็นใครรัดต้นเหิงอุ้ยโอ้ sorry เอ้าเอ้ยเกือบไป ทำไมหัวมันเป็นอย่างนี้ล่ะ สักครู่นะทุกคน ต้องจัดหัวขบวนนิดหนึ่ง อันนี้ใส่ไปอย่างนี้ และอันนี้ก็หันมาทางนี้แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ อ่ะเรียบร้อยทุกคน อ่ะนั่งไป นั่งไป นั่งไปเรียบร้อยทุกคนขบวนรถไฟเดนโอมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคทุกคน อันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่าเราแค่อยากมาเปิดกล่องสุ่มเอา ไข่ละกันเฉยๆนะ ก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วกันนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเราจนถึงตอนนี้ด้วยทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย and take care yourself ว่าแต่พี่ข้าว พี่สนใจจะ ลาทุกคนด้วยไหมครับพี่ ไม่เนาะโอเค